ห้องแรกหรว่าเพลงเนี <S <s ่ยเออห้องแรกีเฮ็ดเฮดเบียงนีそうそう่นะเฮดก็เลยห้องเพลงเรียงก็เอาคือมีไปซัแล้วก็ปัดเงื่อนทุ่เงื่อนเฮือนีก็ไปล้างถวยคนล้างจานล้างแล้วไปถึงเาเวทแนวกินเอ๊ะกันทั่วเลยเออกันั่ว่นาะจะบอกกาเซอร์ถ้ามเป็นทัวกับกาเซอร์เนาะบ้าบ้าอเลอะม้ง tham mất các dù vô đỡ nam hôn quân ờ อยไปไซมาดิโอ้อันนั้นไปซื้อแพรบกับอันโซพีมาให้เมียหน่อยนึงว่าเจ้านี่เป็นคนดีแต่ดูบุแป้งปั่นคนไม่เคยเลาเด้โอ้ขอบใจดีดสร้างดอกไม้ตูเอ้ยเห็นจะได้เป็นทัวเมียกันนะด,ดิมีเงี้ก็ต้องได้ช่วยเดือกกันนั่นแหละยามทุกก็มียามซุกก็มีเห็นจได้ประคับประคองไปสิได้ว่าเขามาในนี่ก่อนเม่ตูมีมเบียกล่มนั่นหนึง เออแม่ตู้มีเบียดอย่างบอกแม่ตู้ได้ยินข้าวว่าลูกยันเมี่ยมีความจริงบอกแม่ตู้อันจะเอิ้นว่ายานก็ฮักว่าเม้นจะเอิ้่นบัพยานกัว่าเม้นเป็นย่างจากว้าแนวนั้นเมี่ยดีมันกับบริเม้นผู้อื่นผู้ใกล้สังกับเม้นครบขั้วเฮานี่แะอันเบียดอันไหนที่ว่ามันเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปแบ่งเบ้ากันไปที่คอยเฮ็ดเบียดเงอนเบียดทร้อัน้น บบแมนบาเมียคอยนั่งยู่ซื้อๆเดี๋ยวเมียคอยก็เห็ดอันอื่นสีน้าแวงปั้นกันบบแมนบะจิตธาต่เมียเห็ดบบแมนบาจิต้าแต่พผวเห็ดนะเขาเห็ดนำกันกันแล้วไว้เขาก็มีเวลาไปเห็ดอันอื่นแต่สีน้ำเมต่เม่ต่เห็นว่าลูกเกือบเป็ดเกือบไก่ซักเครื่องซักกล้องไปลาไปการได้กระ่งที่เฮาเห็ดเบี้ยงนักเลยนะนะก็เพราะว่ายานเมียเหนื่อยเมียนวะตอนได้ก็เห็น เลิกการมาแน้วมันมาเหอนปั๊บเวลาที่คอยเลิกการปุ๊บมีคอยจะมาเือนปั๊บดยใดเพราะว่าเผามหาเมียเด้ยานเมียมันเงาบมมีคูอยู่เด้ยยินเขาว่าได้เงินเดือนมาเฮือเมียมดเห็นปะโอ้แม่เนี่ยไปตัวเดือเงินเดืองค้าเนี่ยคอยมอบให้เมียมืดแต่เป็นผู้บริหารจัดการเองนะเพราะว่ายานเมียนผมีเงินจ่าผมมีเงินใสยานอายมู่ไอยครูเขาชนเฮ่านี่กับมีจําเป็นย่ำใดกับอคอา ช่วงแรกนี <là> ่คือว่าเห็นม้าเจ้าพิษเดียวอยู่จันทรอยู่บนตกคื่นเดทถ้าสิต๊ะไปเพื่อใอ้สั่งหลืไปตัวจังได้เที่ยงเนอใดมันก็บวกลัยเที่ยงให้สนากับสนาแต่ตอนนั้นแหละเมียเนาะที่เมียนผู้อื่นผู้ใกล้อยู่ใส่ก็แนี่บอดเอาดีกว่าสะเถอะแค่เราเที่ยงไปกับยานเมียเสียใจอีกก็มีแต่เนี่ยเสียกับเสียก็ได้อดเอาช่วงแรกนี้นะที่เดนเมียตีเจ้าเจ้าหรือไปตีเมียคื่นเมียเราเนาะตี่จค่สิตี่ให้ดอ้ซั่งเลย เจ็บล to like to totally so ่ำหน่อยก็อดเอาดอกแคนตี้ขึ้นพัดยานเมียเจ็บอีเมื่อจังน้อยเสียส้มแบบได้เมียขี้ร้ายสันนันก็ได้อดเอาเขาเป็นฟัวเดีเจ้าคือดีแท้รู้เคยค้อยบ่ได้เป็นอย่างนี้ได้นี่ยังเิาตีมาสู้เงี้ยเออสันนันลูกข้ออันไปเท่อนั้นก็ได้อเพราะว่ายานเมียท้ายีกอยู่ป้านนั้นว่าบุญแม่ยามเมียเป็นขี้ค้ามันปกติอย่อนไปเนี่ยเด้อเป็นยนง่ง